นั่นก็คือสาวกวาง วรรณปิยะนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นทริปเปิดตัวเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงแล้วก็นางแบบสาวกวาง วรรณปิยะกับแฟนหนุ่มไฮโซเฮ้าส์ค่ะ ที่หลังจากที่ควงกันไปเที่ยวถึงยุโรปนะคะ แล้วก็มีภาพสวีทหวานออกมาให้ชาวเน็ตเนี่ยได้กดไลค์กันแบบรัวๆ รวมถึงหนึ่งในภาพที่สาวกวางได้มีการโพสต์นะคะ นี่เป็นคลิปนี้ภาพภาพนี้แหละ หน้าหอไอเฟลนะคะ ด้วยชุดที่เซ็กซี่จนเกิดเป็นกระแส ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นการทำคอนเทนต์ จริงๆเนี่ยใส่เสื้อคลุมไปด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวมาก พร้อมกันนี้เธอก็ยังได้ออกมาเคลียร์ถึงข่าวลือที่คนเนี่ยมองว่าเธอแย่งแฟนเพื่อนนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหมดได้แค่ตอนนี้มีความสุขก็พอแล้วค่ะ
มัน มันไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะไปแบบว่าอธิบายกับคนที่แบบอคติกับตัวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ยกวางก็แค่ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีทำตัวเองให้มีความสุข คืออันเนี้ยมันทุกคนที่อยู่รอบตัวเราทุกคนมีความสุข เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือ point ของกวางเลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็จะไปอธิบายให้ทุกคนเข้าใจไม่ได้ว่าเรื่องจริงๆมันเป็นยังไงบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็พยายามให้เกียรติกับทุกฝ่ายด้วยการที่ว่าเราไม่ทำให้เรื่องมันใหญ่ขึ้นไปอีกทุกเรื่องราวมันมีเหตุผลของมันเสมออยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับปัญหาทุกอย่างยังไงตอนนั้นกวางเลือกที่จะเงียบเงียบเพราะว่ากวางไม่อยากทำให้เรื่องมันแรงกวางไม่อยากให้กระทบถึงพ่อแม่กวางไม่อยากให้กระทบถึงคนรอบตัวกวางกวางแบบคิดในหลายๆทางนะซึ่งเราก็คิดว่าเราก็ให้เกียรติทางฝั่งผู้ชายให้เกียรติทางฝั่งผู้หญิงให้เกียรติทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ออกมาพูดดีกว่าเพราะว่าการที่เงียบเนี่ยกวางสำหรับตัวกวางนะมันทำให้เรื่องมันซอฟที่สุด
หนาวไหมคะวันนั้น
ไม่น่านะดูจากชุดที่ใส่
วันไหนวันที่ปารีส
วันที่ปารีส
วันที่ไอเฟลแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือแอร์หนาวมากพูดไปสั่นไป
มาที่หอไอเฟลแรงบันดาลใจในชุดนั้นมาจากไหน
ใช่ ชุดนั้นคือเอาตรงๆยืมเพื่อนมาคือธีมวันนั้นนะคือ sparkling ก็คือทุกคนใส่ชุดแบบแวววับกันหมดใช่แต่ว่ากวางไม่ได้เตรียมชุดไป
คิดไหมว่ามันจะมีดราม่าอะไรออกมาขนาด
ไม่เลยค่ะเพราะว่าทุกคนตรงนั้นก็คือแก้ผ้าสู้ตายอ่ะ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เราคนเดียวใช่
ก็คือทุกคนทูพีซบ้างอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่คือถ้าทุกคนไปไปตามดูใน location ของหอไอเฟลอ่ะจะเห็นว่าฝรั่งถ่ายมุมนั้นเยอะกันมากๆใช่ไม่ใช่แค่เราคนเดียวแล้วคือหลังจากกวางไปเนี่ยแบบเรียงไปอีกเป็นสิบอ่ะ <laughs> เยอะมากๆใช่เราไม่คิดหรอกว่ามันเป็นดราม่าเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ไปใส่แบบว่าเดินข้างถนนเราก็แบบมีเสื้อคลุมของเราไปไง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ